สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปที่ไหน
ไปที่บ้านพี่ไอเนาะ
อืมน้าไอของ
นะอาไอ
เอออาไอของหอมเงินนะคะ คือเราจะไปทำอะไรกิน
ไปทำส้มตำค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ส้มตำยำยำมะละกอเออยำมะละกอนะคะ
มะละกอมะละยำมะละกอ
ง่ายๆ แต่ว่าเราจะไป ไม่ใช่ว่าเราจะไปกินที่บ้านเขานะ เราจะไปกินแบบ เขาเรียกว่าอะไร
ในทุ่งนาค่ะ
เออ ในทุ่งนา แล้วก็มี
ซิลซิล
เออ ชิวๆมีเพื่อนแบบหลายๆคนด้วยนะ นะคะ แล้วก็เราจะไปนั่งกินชิวๆกัน วันนี้ก็เป็นวัน วันพระด้วยนะคะ มันก็เลยแบบ
ไม่มีคน
เออไม่มีคน อยากจะไปเที่ยวนั่งเที่ยวแบบที่ในบ้านมันจะร้อนใช่ไหม เราจะไปที่นา แล้วก็ไปที่ร่มนะคะ ร่มที่นานะคะ มันจะได้เย็นๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ไป
ตอนนี้ลมก็พัดด้วยค่ะมันจะเย็น
ใช่ใช่ อันนี้น้องหอมเงินจะพาไปเก็บมะละกอหลังหลังบ้านก่อนนะคะ ไปเก็บมะละกอ แล้วก็หลังบ้านนี้นะคะ
เอาเอาเอากี่ลูกสองลูกหรือขนาด
เอาสองลูกก็พอมั้ง
อันนี้หนึ่งลูก
ลูกใหญ่ๆเอิง นี่
นี่
ก่อนนะ แต่ก่อนเราก็มาทำกินที่นี่ก็ได้นะมัน
ไปเอาตรงนั้นหนึ่งลูกป่ะ
อืม เยอะนะคะ น่าจะไม่ทั้ง
สองลูก
ไป
นี่อีกดกดก
ดกๆเลย ยิ่งกินยิ่งดก นู้นก็ดกมากเนี่ย
ต้นนู้นก็มีมีสี่ต้น
อืมเมื่อวันก่อนเรามากินใต้ต้นนี้เนาะ
ใช่
ได้กินมะละกอไป เดี๋ยวเราไปชมนาวิวเอ่อวิวทุ่งนาแบบสบายสบายชิวๆกันที่ไหนนานะคะ
โอ๊ยนี่เด็ก
นี่นะคะ เรามาถึง แล้ว โอ้ยตายตาย มาเดินมากๆด้วยกันแดดฝากไฟจุ่มไหล
หนักมาก
ไหนดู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 อันนี้หน่อยทำไง อันนี้คือใบอะไรก็ไม่รู้นะ ไหนช่วยหน่อย
เอาวะแซง
นี่
สุดจั่วแม่เนอะ
อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เอามาเอามาตัวหนึ่งนี่ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ นี่เราก็จะใส่ด้วยใส่ใส่กับยำอะ อ่ามะละกอด้วยนะคะ บอกคอมเมนต์บอกชื่อหน่อยนะคะอันนี้ใบอะไรก็ไม่รู้เราจะเรียก
ไง
เข้าห้องแบบบักฝักไฟเออฝักไฟนะจ๊ะ
อันไหนมุ้มีกันไหนแกเหรอ
เอาบ้ากามาตังตัวเห็นบอกกันเถอะ
เอียงเพื่อน มันเกินตีเสีย
จะดุมกาเฮงกาเฮงใช่ไหม
เนี่ยมองอย่าไปรู้มองเขาเย็นเนอะคนนี้ขืนว่าอะไรก็มู
เออ อย่างเหรอ
เหยียดติดกันแค่มือ
จ้าปีเลยบนขืนน่ะขืนเนี่ย
นี่นะคะเราก็ปอกไปก่อนเพราะว่าที่นู่นไม่มีน้ำเนาะเราแค่แบบ
อืมโหดเลยเป็นบามาเบอร์
เอ่อไปไปจัดที่นู่นดีกว่า
เป็นก็เป็นสมาธิก็มันขืนเลย
ตอนนี้เราก็ทำที่บ้านไปก่อนนะคะ
อืมขืนก็ไหลไปชาเนาะ
เราจะกิน
อันจะมาอันดีอันโซยาวเป็น
มะละกออีกนะคะนี่ยำมะละกอสุดของ Chiang Tung นะคะ ถ้าเป็นของมันนี่ซืออันเขายังเหรอเขาเขาโคโททางนั้นเนาะ อันจะเขา
เออเขาจะฟ้องทัวร์
เออฟ้องโทงนะว่าเป็นมันน่ะ
จะอาส่งต่อเขามา
มิมอน
อันนี้
ค่ะตอนนี้เราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยนี่เราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็
ทำตัวมามัน
<laughs> มีเสื่อมีหมอนอะไรเสร็จ
ตั้งมาตั้งมาหมดแล้วอ่ะ
ตั้งเราหมดแล้วอะไปค่ะเดี๋ยวเราไปกินกันที่แบบในนาแบบชิวๆนะคะ ไปกันเยอะ หลายคนเลยนะคะ มันมูน เราจะไปสวนน้องไอ่คำนะคะ <laughs> โอ้นี่มะละกอแบบเท่มาก แบบน่าจะอยู่นานนะมะละกอนี่ สวนของเออเขา เข้ามาในสวน ทำไปกิน ไปกินของที่แบบ ที่สบายสบายเย็นเย็นฉ่ำๆนะคะแต่ก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะพ้น ฝนไหมเพราะว่าฝนมันก็กำลังจะมาแล้วนะแต่เราก็อยากจะออกไปกินที่ข้างนอกวิวสวยๆเนาะ ตอนนี้น้องทิพย์เข้ามาใน ในไร่ในไร่ไม่ใช่ในสวน เขาเรียกว่าสวนอะไรเนี่ยไม้ไผ่นะคะสวนไม้ไผ่ สวนไม้ไผ่แบบ เยอะมากที่นี่สวนไม้ไผ่ที่บ้านน้องทิพย์ก็ไม้ไผ่นี่แหละล้อมรอบหมู่บ้านแบบเยอะมากเลยนะคะ ทำให้แบบสัญญาณเน็ตเข้ามายากนะคะ นี่อันนี้เป็นน้ำห้วยนะอันนี้ก็มาจากที่เป็นน้ำ สายเดียวกันกับที่ วันนั้นเป็นที่แบบ ที่อาหมู่น้องทิพย์นู่นน่ะเออที่เป็นสายเดียวกันแต่ถ้าแต่เข้ามาจุดๆนี้มันก็จะเป็นน้ำร่องเล็กๆนี่เองนะคะดูดิ ตรงตรงบนก็จะกว้างหน่อยที่บ้านน้องทิพย์ก็จะกว้างหน่อยแต่ว่ามาถึงที่นี่ก็เล็กๆนิดเดียวเองเหมือนร่องน้ำอะ น้ำมันมาดีนะคะช่วงนี้ โอ้ยเจ็บ ไปค่ะ เขาไปนู่นแหละ สบายว่ะวันนี้ นี่ นี่เห็นไหมวิวบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก ยิ่งฝนกำลังจะมานะ มันรู้สึกแบบลมพัดเข้ามาแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องทิพย์ก็ เป็นคน อาสา เป็นคนอาสาเอาของทุกอย่างเลยนะคะใส่ใน ใส่ในตะกร้าของน้องทิพย์เนาะ หอยก็ใหญ่ โอ้ย ค่ะเดี๋ยวเราไป ไปกินที่ร่มๆกันนะคะแต่เราก็ยังไม่ได้จัดเอ่ออะไรมานะเราแค่เตรียมเครื่องเตรียมของมาเฉยๆนะคะ <laughs> บรรยากาศน่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะ โอ้โหลงน้ำลงมาดิ เสียงน้ำลงมาพ่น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 เลยอะ ตรงนี้น้ำเยอะมาก นี่เราจะเห็นทุ่งนาแบบนี้นะคะ หนักดิหนัก หนักกูเลยหนัก <laughs> ถ้าถึงแล้วนะคะ นี่จะล่ม ยังไม่ปลุกอะไรนะ โอ้โหย เดี๋ยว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  ไอ เมื่อมาแนะนำมาในตัวยังไง แนะนำนี้กันเต้ย
เอา
<laughs> เขาเรียกชื่อจริงกันว่า
แนะนำฉัน
อันนี้ต้นอะไรคะ
มีต้นกาแฟค่ะ
<laughs> โอ้ยสวนของน้องไอมีต้นกาแฟด้วยนะคะในหมู่บ้านมีเขามีบ้านน้องไอเนี่ยที่เดียวนะคะที่มีต้นกาแฟ แล้วจะทำยังไงกินเนี่ยมาปลูกไว้เนี่ย
ไม่รู้วิธีท
<laughs> ไม่รู้วิธีทำ แล้วได้กินหรือยังอ่ะเพิ่งได้กิน
ำยัง
ปีนี้
ยังไม่ได้กิน
อ๋อเพิ่งจะได้กินปีนี้เหรอ
เอาไป เพิ่งเอาไปตากไว้ที่บ้าน
อ๋อเพิ่งเอาไปตากแล้วเหรอ มันเอาเอาเม็ดเมล็ดยังไงดูหน่อยดูหน่อยเมล็ดมัน
มันสุกมา
ปิดมาหวยแต่ว่า ไหน
ให้มันสุกก่อน
อ๋อ มันจะเป็นเมล็ดเล็กๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เราก็เอาไปตากแล้วก็แกะเอาข้างในมัน
โอ้โห จะเอาไปขายเหรอ <laughs> จะไปเอาขายใช่ไหม ขายในหมู่บ้านตรงสีใช่ไหมกาแฟ คน
ขายจะซื้อไหม
ซื้อซื้อกาแฟสดๆอร่อยนะเดี๋ยวเออเอาทำ
ไม่เคยทำ
ตักเขาคั่วก่อนนะเขาคั่วก่อนนะค่อยเอาไปตัก
เอาตากแล้วก็แกะเอาข้างในมันแล้วก็มาคั่วแล้วก็เอาไปบวนบวนแล้วก็ชงกินได้
เออ เออ อืมนี่แหละอร่อยอร่อย
รู้วิธีทำแต่ยังไม่ได้ทำ
ก็เดี๋ยวเอากลองกลองเอาอร่อยมากเลย นี่มีต้นกาแฟด้วยนะคะที่สวนสวนนี้ยังไม่ปลูกอะไรนะ ก็เหมาะสำหรับที่เรามานั่งกินเนาะ ฮะ
สาวไทยไง
<laughs> แนะนำหน่อยนะ ใส่อะไรบ้าง
หาเราลืมมายังวะ
มานั่งไหนได้นะ
เต้เหมือ
มานั่งตั้งไหนได้นะ
ความขบมันใส่หมูใส่
หัวอมโข เออเขาลืมหัวอมโขละลาย
อาไม่แก่หน่อย
อันนี้ใส่อะไร
ใส่พริกอันนี้พริกป่วน
พริกป่วน
เจ้าเปียดเรือ
อืมแซ่บเลยอันนี้มันไม่ค่อยแซ่บหรอกเผ็ด
เร็วเร็วเร็ว
อืม
สามช้อน
โอ้โห <laughs> สุดยอดนะจ๊ะ
นี่สามช้อน
ดูพริกเราดิ
ทำไมกัน
นี่ยังไงโถ
น่ะ
ถั่วเน่าอ่าขาดไม่ได้เลยนะคะยำนี่มันต้องมี
นาว
ยังไง
ถั่วเน่านะคะ
เอาแกได้ปลาจริงๆไหนไงเอาทงลงมาก่อน ปลาจริงๆ
อันไหนบดี ที่ศูนย์
น่ะเอาอันทง
ถุง
น่ะไหนรู้ทวง
อืม
เออ
ยังไงทง
นี่จะใส่ถั่วเน่านะคะ
มีปลาเนี่ยมีปลา
ใส่ถั่วเน่า
ปลาปลา
ปลา
ถั่วเน่า
ขาดไม่ได้อันนี้
จริง
ขาดไม่ได้ไม่ได้
ถ้ายำถ้ายำ
น่ารักเขาท
ใส่สิ่งๆก็
แล้วเมื่อ
งทงโคกโคกทงโคก
มันก็
ไหนเธอเอาไหนได้นะเอาถุงไหนนะ
น่าทงลงอีกแหละ
เอาถุงไหน
อันไหนในส่วนกันในสองหอยนา
น่าทงโค้งไงมันสอนทงหัวอยู่
เมื่อขวกกับ
ปลาซอยไปจริงๆถ้าหมอเลยกิน
ขวกกับนาง
ขอบกันนะ
เอซีซีโอ้
โทลินใส่เมื่อมาสิเนเมื่อ
มาเจอกันซ้อนสิบปีนะเนี่ย
กิน กินทั้งหมดแหละถ้ากินรวมๆกันฉันกินแต่ถ้าฉันกินคนเดียวฉันไม่กิน <laughs>
อกลิ้นมาหรอ
ก็ต้องกิน
มือ
ฉันไม่กินยากหรอกถึงถึงแม้ฉันไม่กินฉันก็กิน
ปลาตั้งน้อง อันเขียวอ่ะบานมั้งเนาะ เออเขามีทำมีทางเอา
ไม่ใส่
เอามาอันก็มีจ้ะ
<laughs> ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงนี่ใส่แบบ พอพอประมาณก็ได้นะจ๊ะ
จ้า
<laughs> นี่
แล้วก็ใส่
เข้มข้นเลยนะคะ อะไรนั่น
ชูรส
ผงชูรส
ของชูรส
ใส่ ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยไม่ใส่ไม่แซ่บเลยนะจ๊ะ <laughs> ชูรส
คนหันรู้ใครตกใจเลย
รส
<laughs>
นี่ชูรส
ตามสไตล์ของเรานะจ๊ะ
เอออันนี้ก็ชูเอาอิงกันเจอเนี่ยเสียว่ากันไหน
แล้วก็มี เกลือ เฮ้ยน้ำชูหาย
ไหน คนทำกันไหนหายไปไหน
เกลือ <laughs> เกลือใส่ไปแล้วนะชูรสเกลือ
ที่ไหนของคนนั้นนะ
เกลือมาก
อันนี้เราจะเรียกยำมะละกอนะคะเป็นภาษาไทยก็ มีมาเสียงพ่อนะนะ
มาสร้างความมี
มาเสียงพ่อมีเออ <laughs> มาเสียงพ่อมีนะแต่ทางบ้านเราจะเรียกว่ายังไงนะ
นี่ใส่น้ำตาลนิดนึง
เขาว่าจ้ะ
มาสร้างความมีจ้ะ
เสียงพ่อมีแกเหรอเสียงพ่อมีแกเหรออืม
อืม
ไม่แล้วหาย
เสียงพ่อมีนะ
อ่า มีอยู่หลายเช้าแหละ
ก็
สามไม่ใช่ฟู
สาว
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้พระเอกเลยนะคะถ้าไม่มีนี่จะไม่อร่อยคืออะไรเนี่ย
เอกเลย น้ำส้มสายชู
คือน้ำสูนะคะ <laughs> น้ำส้มสายชูคือน้ำสู
ก็ไม่หมุม เมื่อกูเดินอะไรง
น้ำสู
น้ำสูงเนี่ย
ก็ก็มูก็ก็น้ำสูแก
การเกาเหลาคือได้
น้ำส้มสายชูนะ
ชี
เออ
อืม
ปลาจูเป็นปลาซ่อนมาการมาจุงานตุกขาจุงามีความทุกข์ว่ะ
<laughs> ไงครับทุก
งายังมีความสุข
อ๋อไปที่ไปได้
สักคนแล้วนะยำแล้วนะ
ยำเลย อืม
อือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
กินมาแล้วนะ
เราเป็นเราเป็นเราเป็น
เพียนในซอนเสียบอ่ะ
ใส่แค่เปียกอ่ะ
อ่าเสียบยาวนั่นซะ
โอ้กำเลย
นี่ค่ะชอบเป็นแล้ว
มันที่ไหนเขา
ถ้ามันมีมัน
ด้วยจังดีเอาอย่ายีร้ายยินจุสูเอาแบงเปิ้นกันนั้นมา
อ๋อมันจิบริยาว
มันปอนเขาสมองแน่ มันปอนแต่ว่าอยู่
อืมมันมันปอน
ดิเดิมมีมากวยเก่งอ่ะ
แพ้เขา เมืองตุลักไม่ตุลักจีนโมที่ไหนเลย
ที่นานามาชี้หรอ
ที่ก่อย
ตั้งเซลล์บาทเลยจุ๊ม
ที่ก่อยมาหลักอันยังก็มักอันไหนในโอกาสาเขาน่ะมักมังมันน่ะในโอกาสาลาได้
จึง จึง
โห
ไม่
บาท
แต่ความ
เข้มข้น
กล้องจริง
จ้อง
เลย
อันนี้กินอะไรอยู่อ่ะ กิน
ข้าวแกงฟืน
คือกินไม่ไม่ชวนเพื่อนๆเลยนะคนอื่นเขายำอยู่เขาก็กินง่วมง่วมง่วมเลยนะ
รอก็ไม่รอ
<laughs> น่าจะหิวข้าว
เฮ้ย
อันนี้ข้าวแรงฟืนนะคะข้าวแรงฟืนสีขาวน่าจะไปซื้อมา
โอ้โหเอาเกี๊ยวฉันไหนยำค่ะ
แล้วก็มีอะไรนี่
เป็นเส้นสิ
ไม่รู้จัก <laughs> มะกอกมะกอกป่านะคะ
กอกมากอก
มะกอกบอกเปรี้ยวๆนะคะ
อันไหน
บุก
ภาษา
สูโห
ก่อนมากเลย
พม่าก็จะเรียกว่าปิ่นเซียงตี้นะ
อันไหนเฝ้าโห
เอออันนี้ฉันฉันมั้งโอ้รู้หน้าตาดิ
อ่ะลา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 
อืมไหนจิมันช่างพวกมีเรื่องเนี่ย
อืม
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 งาดูดูดูหักกันนะ
เพียเทียม เพียเพียระวังนะเพียดูนะ
อืม
มันเริ่ม
หัวสร้างบ้านที่นี่
จะปีได้กันแบบนี้เด้อ
ตายอ่ะขยักหน่อยเอ๊ะ
มันจะแบบคุณตกอ่ะ
ทำไรออกมาสิ
โอ้น้ำน้ำลายใหญ่แล้วน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
กินได้ยังไง
กลิ่นมันมาแล้ว
หาจริงใจ
อร่อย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 นี่ก็ <laughs> เขาเป่าแทงอะ
เออ
เดี๋ยวได้
เป็นไง
แมนจ้ะไปทางไหน
ที่ผมว่าเมืองหูจ้ะ
อร่อย
<laughs> อร่อยจริงๆกินของชิมสองคำ
จิ้มใจสาปี
มา อยากนะหัว
อ่าน้ำลายก็ไหลนะใช่ปะ
หัวว่าอ้าย
น้ำลายไหลนะน้ำลายเต็มปากแล้วตอนนี้
หวานเลยเหรอ
ดูหน้าตาดีแซ่บ
หวานอะไรวะ
หวานอะไรวะเนี่ยโอเค
ๆอืม
โอเคว่ะ
โอเค
ฝีเกลืองโอเคอ่ะตัดหลัง
โอเคเหรอ
อืมได้ยาปี
อู้ครั้งเดียว
แม่แม่
สุดยอดเลย
สุดยอดยกนิ้วให้เลยครั้งเดียวจบ
ได้ละ
น่ะ
เนี่ย
โอ้แม่ครัวของเราเนี่ย
เขา แข่งอินนะ
ฮะ
เขาเขาเขาแข่งอินนะอินนะ
อัน
ซุนซุนเขาเขาทางนี้ละ แม่ครัวนี่สุดยอดมากนะคะ
สุดยอดไว้
เออเอาอันเอาไว้ตีเดียวกันหมดนะ
ซุ่ม ไข่ซอสสมไหนนะ
ไหนอ่ะเออ
เออวะ
นั่นชื่ออะไรอ่ะ
สมเนอะเอ้ยเงินอันเขียวที่หอยเงินบอก
เออขอชิมหน่อย
เออ
ฮะ
สเกอร์
สกุด
ชิโนนี่อ่ะ
<laughs> กำไรกำไร ทำไมอาทิตย์ซาเกอร์นะ
ชีวิตคือมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่
อืม
นี่ก็ว่ะ
ผสมอย่างเงี้ยนะ
ตัววันนั้นอ่ะ
มันเจ๊มา มันจะไม่อ่ะใช่ไหม
เฮ้ยมาแล้ว
แต่เครื่องมันจะไม่
แล้วหมดปล่อยหวยก็เรียบร้อย
เออ
โหตา
เออเซาที่เสียงต่อเสียง
ทงอยู่ยากนะสื่อเขานะ
<laughs> เออเก็บอะ ของมันแบบจำเป็นก็เก็บเป็นเส
เขาวางแม่ให้เด็กนะ
เนี่ย
มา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 
มาเลยมาเลย
เอาตีเลยเอาตีไฟตีมาละ
ไปอยู่จอมยียีตัวไหน
เออ เออปะ
ก็โลถ่ายคลิป
เออปะ
มีเริ่มมีเริ่ม
นั่งนะ
เออไปรีบไปแฟน
ไปเดี๋ยวเป็นนาง
ก็มา ถ่ายก็มา
นั่งตั้งหลังนั่งที่ไหนได้ออกต่อกันมาคำนั่งไงต่อเอ๊ะก็คำนั่งไงต่อ
เออนั่งที่ไหนโกง
เอา นั่นเลยก็ตัด
โอ้ไม่
อุ้ยขยะเขาฟุ้ยสุดแค่
อะไรไม่กินเลย
อันไหนของก็ยาทูก็ยา
เนี่ยจ้ะทูมาไหนทูมา
ก็จะเข้าไป
ไม่เยอะมากยังไงอ่ะ
กาแฟกาแฟ
กาแฟน่ะเนี่ย
เออเดี๋ยว
มาเลยชุมเจียดิจิเน่
ไปเลย
ชิมแน่ชิมแน่
อ่า
ชิมกันนะคะพี่ๆทุกคน
นั่งเลยนั่งเลยมาเลยใกล้มาเลยมาเลย
ยั่วๆนะจ๊ะ นี่มานะคะมากินด้วยกันนะคะอร่อยมาก
เลยเลยจำลองนะ ไปจำลองปลำปั๊ม
อืมผมโอ้ยเมื่อกี้ไปแล้วก็เสียบไปแล้ว
ไปแล้วกัน
แล้วทำนองมั้ย
นี่คนถามไปหลัง
อืม
อืม
อร่อยไหม
สุดยอดนางแรม
กันมันยังเนาะแต่ป้าไม่แสแต่มัน
นี่แม่ครัวของเรา อร่อยไหม
ใช่อร่อยมากอยากกิน
ทางหนากุ๊กกุ๊กไว้นะป้า
ไม่ต้องพูดมันอุ่นอย่างเงี้ย
เจ้าต้องใส่น้ำแข็ง
เอาเจเจ เจตู้เย็นเยอะ
ยัง
ห้ามเลยเจตู้เย็นหน่อยแล้ว
เอาพอเจอแต่เย็นนี้
แนว
น้องมาเลยช่วยไปดิ
ตั้งแต่รู้ ตั้งแต่รู้นั่งตั้งแต่ฟองน้ำเสียงนั่งตั้งแต่เสียง
ไม่เอาแล้ว
เจไปเราเนี่ย
โอ้ตามดังเอ๊ะกวนแผลไม่เอาแล้ว
<laughs> คนแพ้มากเนี่ย
เป็นน้ำหวงงู
โอ้นะเขาออกนั้นโอ้ว่า
ดี
ไป
มา
เสียงฟูมีบ้าง
เอาอยู่แล้ว
พี่ยังมี
จิบี้
จะที่ไร
นี่หนู
วันนี้ห้องเขาจะมา
จะได้หนูไร
ปลา
ใช่ไอ้สุด
ดูสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาสักคนดิ
อารมณ์อ้าวเอ๊ะมา
ปลาวะไอ้อ้อย
นี่นะคะ
นางงาม
ก็เก่งจากไป
มันยิ่งเผ็ดดองสไลด์กันไหนยิ่งเผ็ดน่ะ
ตอนแรกกิน
เอาเลย
อืมไม่ถูก
อยู่ข้างหลังไอ้ตอนเล็ก
ไม่ได้นั่งไม่ได้
เขาเขาไปไหนก็จะมาสุดกันเลยสุดกัน
นางงาม
มันขยำมายังโค้งขยำมากอกอะ
เลยเขาไปไหนกัน
ว้าวกะกวางกันเลยไป
เออตัวห้ายองเหรอ
เออ
เออ
อย่าอีตีมันเมื่อไหร่เขาห้องแกเขากินนั่งนั่นนะ
ไงชุบมาแล้ว
มัน
เออสุดแค่นะ
โอ้
กูคือมากอกันเราต้องมาย้ำนั่น
นั่งอ้อย
เอาละ
นั่งลงกันนั่งที่ห้องไหน
ตัวนี้นี่นั่งเงิน
นั่งลงกันที่ไหนนะ
นั่นยังขังรอน้ำแหน่
ลงกัน
เนี่ยยิงไอ้เมื่อยิงไปไหนนะ
เอออยู่ที่นั่งไหนเออ
เออ
เออ
อ่าก็บอกสนับสนุน
อืม เขาแล้วก็ไม่
อับจีมือจำหนักน้ำแหน่นะ
ตอนนี้ปล่อยเพียงพี่น้อง ปล่อย
ไปอะไปอะ
แน่เจ้าเจ้ากองก็ว่าปล่อยเนี่ยปล่อยฮะแต่
การว่ามันไกลเนาะอันตื้อหมูออกมานะมันกูก็ตื้อหมูกัน
ไอ้กล่องนี่
บุกกวางเยี่ยงเนยยังไงไงแรงกัน
ที่ยินอย่างนั้น
กองยืดสุได้กองไหนมันมันตายแล้วมันเจ็บอะไร
ตายนะเนาะ
เอาค่ะ
<laughs>
กงใหม่
กงใหม่อ่ะ
โอ้พอเลยเสริมสมัยเพื่อ
หนาวของยิ่งเสริมเลย
นี่มีมีกันแบบมามากินกันแบบชิวๆแบบนี้
ให้มีรหัสอยู่อ่ะ
เรื่อง
มันไข่ลำส่วนตัวอ่ะ
เยอะแยะเลยนะคะ
กล้องเลยล่ะ
โอ้
เจอยังวะ
ตัวละ
都很强。
เขาอย่างเขากดจิ้นกัน
เนี่ยบลูทูธแมวอ่ะ
好如今啊。
อืมเขากดจิ้นนั่น
โอเค
อ่ามีการ
เขาเศร้า
เปิดเพลงด้วยนะคะหลังจากนี้เราก็จะขอกิน
กินกันนะจ๊ะ
กินอันนี้ก่อน
ไปทางข้างไว้ข้างไหน
เรียกว่ากิน ไม่ใช่กินกัน กินอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร กินยำมะละกอก่อนนะคะ
มะละกอ
โอ้
อืม
ย เราจะขอกินมะละยำมะละกอกันนะคะ
เดี๋ยวจะไม่รู้
เราจะเปิดเพลงไปก่อนนะคะ
เป็นอะไร
โอเค
เขาก็เริ่มอะไร
บรรยากาศชิวๆ เดี๋ยวจะไปถ่าย
กำสูง
เขาเสื้อไม้
บรรยากาศชิวๆให้ดูนะคะ
สูงเครื่องขึ้นเครื่องอยู่ยัด
เขาเสื้อไม้
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เป็นเตรียมจื้อไว้นะอันของยิ่งที่เป็นสีติบเนี่ยนะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ ก็คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย